ในที่สุดลูกสาวฉันก็ได้แต่งงานสักที มันดีมากๆเลยล่ะเธอ
ผมมีคนอื่น
นายพูดว่ายังไงนะ
ผมมีคนใหม่แล้วครับ
ฉันไม่สนหรอกว่าคุณจะมีใครมาอีกสักกี่คน แต่วันนี้คุณต้องแต่งงานกับฉัน
แอร์ช่วยมีศักดิ์ศรีหน่อยได้ไหม ทำไมฉันต้องมีลูกโง่ๆแบบแกด้วย
ก็เรื่องทั้งหมดเนี้ยแม่เป็นคนสอนหนูเองไม่ใช่เหรอคะ แม่บังคับให้หนูเนี่ยห้ามปฏิเสธแม่ แล้วก็ทำตามที่แม่บอกทุกอย่างเอง ใช่ไหมคะ
อ่ะ กินกุ้ง
แม่คะ หนูแพ้กุ้งอะค่ะ
แพ้กุ้ง ฉันว่าแกเนี่ยเรื่องมากมากกว่า กินให้หมดนะ ไม่งั้นฉันไม่ให้ตังค์ไปโรงเรียน
ค่ะ หนูกินก็ได้ค่ะ
อ่ะ ก็กินได้นี่ แค่นี้ทำเป็นเรื่องมาก เป็นอะไรอีกอะเนี่ย ฮะ เป็นอะไร
คุณครับ ลูกคุณแพ้กุ้งเนี่ยคุณไม่รู้เหรอ คุณเป็นแม่ยังไงเนี่ย ยังบังคับให้ลูกกินกุ้งอีก
ก็ฉันคิดว่ามันโกหกไง และฉันหวังดีนะ มันจะได้กินอิ่มแล้วก็โตไวๆพูดไม่ฟังใช่ไหม แอบเก็บรูปผู้ชายไม่พอ ยังเขียนจดหมายบ้าบอพวกนี้อีก หน้าไม่อายจริงๆเลยนะ ฮะ พรุ่งนี้ฉันจะไปโรงเรียนของแก ไปดูหน้าผู้ชายคนนั้นว่ามันตาบอดหรือเปล่า มันถึงได้มาคบแกเนี่ย
แล้วแม่มีสิทธิ์อะไรมาค้นของส่วนตัวหนูแบบนี้อะคะ
ของส่วนตัวเหรอ ตั้งแต่แกคลอดมาทุกอย่างของแกก็คือของฉันนั่นแหละ อยากมีเวลาส่วนตัวเหรอได้มีเวลาส่วนตัว
แม่ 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 หนูขอร้องอะแม่ แม่อย่าชี้ของหนูเลยนะคะ หนูขอโทษแม่จะให้หนูทำอะไรก็ได้อะแต่แม่อย่าทำร้ายของหนูเลยอะ
เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องรักนวลสงวนตัว แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่ฉันทำให้แกเนี่ย ฉันหวังดีกับแกทุกอย่างเลย
สุดท้ายแล้ว คนที่ทำให้เราสิ้นหวังมากที่สุด คือคนที่บอกว่าเขาหวังดีกับเรา
สวัสดีครับ
กอบใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs>
ผมไม่รู้ว่าแม่คุณจะมาด้วย พอดีผมซื้อของมาฝากอะแต่ว่าไม่ได้ซื้อให้คุณแม่ยังไงไปครั้งหน้านะครับ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
แอร์แม่ว่าคนนี้ใช้ได้เลยนะ ลูกว่าไหม แอร์แม่พูดกับลูกอยู่นะ
ถ้าแม่เห็นว่าโอเคก็แล้วแต่แม่เลยค่ะไม่ต้องถามแล้วหรอก
<laughs> ถ้างั้นสองคนก็คุยกันไปก่อนนะพอดีแม่ต้องรีบไปธุระน่ะ ส่วนของฝากเนี่ยแม่ขอบใจมากเลยนะ อย่าลืมคุยเขาดีๆเลย
แอร์ เราแต่งงานกันปีนี้เลยไหม
โอเคโอเคเลย ชุดแต่งงานกับโรงแรมเนี่ยแม่จองไว้ให้แล้วนะแต่งงานได้เลย
ตั้งแต่เรื่องกิน เรื่องการแต่งตัว หรือเรื่องสอบเข้ามหาลัยหรือแม้กระทั่งคู่ชีวิตแม่เป็นคนเลือกให้หนูทุกอย่างหนูไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรให้กับชีวิตหนูสักอย่างแม่เลือกให้หนูทั้งหมดเลย แล้วตอนนี้แม่จะมาหาว่าหนูอะไม่มีศักดิ์ศรีเหรอคะ
ที่ฉันทำน่ะก็หวังดีกับแกทั้งนั้น
หวังดีเหรอคะแม่ แม่เลิกพูดคำนี้สักทีเถอะ หนูว่าแม่ก็แค่อยากควบคุมชีวิตหนูมากกว่า แม่ทำเหมือนบีบคอหนูไปด้วย แล้วแม่ก็ใส่เครื่องช่วยหายใจให้หนู ถ้าแม่เป็นแบบนี้แม่จะคลอดหนูออกมาแต่ทีแรกทำไมอะคะ
หนึ่งลูกสาวเร็วๆ
นี่หนูเป็นลูกสาวแม่นะแม่หนูไม่ใช่สิ่งของหรือของเล่นที่แม่จะวางไว้ตรงไหนก็ได้
ได้ แกอยากทำอะไรก็เชิญเลยจะไปตายที่ไหนก็ไปเลย แล้วจำไว้นะแกกับฉันไม่ใช่แม่ลูกกันอีกวันนี้แกจะแต่งหรือไม่แต่งก็เรื่องของแก
ฉันไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงแม่เพราะนั่นคือเรื่องที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงๆ
นี่คุณ รู้ไหม พอผมรู้ว่าเดทนี้เป็นคุณเนี่ยผมรีบมาเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมหลังจากจบมัธยมไปแล้วเนี่ยคุณถึงหายไปเลยล่ะ
พรุ่งนี้ฉันจะไปโรงเรียนของแกไปดูหน้าผู้ชายคนนั้นว่ามันตาบอดหรือเปล่ามันถึงได้มาคบแกเนี่ย
คุณช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งได้ปะ
ได้สิผมเคยปฏิเสธคุณด้วยเหรอ ขอโทษด้วยนะที่ทำให้งานแต่งของเราวันนี้ไม่ราบรื่น
ถ้าคุณอยากจะขอโทษฉันจริงๆอ่ะ คุณก็ มาจีบฉันใหม่สิ